สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้ว มามามารับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคน มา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  ลาวพัฒนานะคะ คลิปที่คลิปที่ทำขึ้นขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แนวทางที่เราให้นะคะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะโปรดใช้วิจารณญาณให้เยอะๆเลยนะครับ
ล้อไม่ล้อ ก็วางล้อ
เอา
ล้อ
<laughs>
เปลี่ยนปั๊มล้อ มันเป็นยางร้อน แล้วตรงไปเปลี่ยน รถตกปุ๊บมันก็เปลี่ยนยางมา ยาง เนี่ยยางรถเปลี่ยนมาถึงเป็นสองร้อยอ่ะ ได้ เปลี่ยน
มารอบต่อไปกันเลยนะครับ
ล้อไอ้นั่น เปลี่ยนยางมา ยางก็ต้อง ไม่ใส่ยาง อ้าวแล้วแทนเลย ไม่นะยางก็ไม่รู้ออกมา ยางไปเปลี่ยน มาเปลี่ยน ซื้อยาง ยาง ยาง ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ยาง ก็ซื้อยางมา เปลี่ยน ต้องเปลี่ยนยางมา ตรงยางเปลี่ยนปั๊ม
สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหกสองหกห้าหกเก้า
ยางมาไม่ใช่ ไม่ รถมาแล้วอ่ะ ไอ้นั่น ยางยาง ยาง
<laughs>
ไม่ได้ ไม่ พี่ไม่เห็นดอก ไม่ผ่าน
ไปตามใบนะทุกคน ไม่อธิบาย เสียหายแล้ว <laughs> แต่ว่าไม่อธิบายไปตามใบ อธิบายยังไงก็ไปตามใบอยู่ดีทุกคน เก้า
ในแบบเทแต่ใน แต่ในแบบมันเทกันในซุ้มในซุ้มอยู่ผมว่า ถ้าผมไม่เทให้พี่พี่จะว่าไหมไม่ใช่ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวกัน มันกลับมาจากมันกลับมาจากดาวเทียมไงมัน
คนหนูอยากให้อันนี้จังเลยอ่ะ
มันกลับมาแล้วมันไม่มีซุ้มไงมันก็เป็นโลกไปอย่างนี้ ตั้งแต่สมัย ขนาด ตอนกลับบ้านผม
อืม อยากให้ศูนย์ห้าด้วยนะ แต่มันก็เกินไปนะทุกคน
บ้าน ตอนกลับดาวเทียม ไอ้คนใต้
<laughs>
มันจะมาคืนไหนแค่นั้นแหละ เรื่องฝนตกมันไม่มา ล้อมาคันหนึ่ง ล้อที่รถกระบะกระบะสองคัน
ศูนย์เจ็ด อืม
ยางตาสี ไม่ใช่ยี่ห้อมันอะไร นี่คู่นึง สอง แกเขาแกในใจจะเสีย ขี่กลับมานี่ไปจับ อย่าเลย ไม่เล่นขี่หายเลย
<laughs>
เอาการมันเป็นขี่ ขี่ได้ที่สอง
โอ้วันนี้วันนี้ลุ้นมากๆนะทุกคนอาจารย์เดามากๆนะวันนี้ ประมาณนี้อะ
ตัวเดียว
ไปสี่หก ที่จริงอยากให้ไป อยากให้ไปสองกับสามมากกว่านะแต่ว่าไปสี่หกตามสูตรตามสูตร ชอบสองไปสองชอบหนึ่งไปเอ้ยชอบหกไปหกชอบสองไปสองชอบสามไปสามชอบสี่ไปสี่ ชอบอันไหนไปอันนั้นดูแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดูก่อน หนึ่งสอง ศูนย์สาม เอ้ยก่อนทุกคน รักพี่เสียดายน้องวัสเดย์ อ่ะ ประมาณนี้ลาวค่ะ เป็นห่วงศูนย์ก็เป็นห่วงนะวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระนะ ศูนย์เก้าอ่ะทุกคน <laughs> จุนเก้าจุนเก้าอ่ะ เอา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 ไปตามนี้แหละ นะครับขอให้โชคดีนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคน